เรียกว่าระดับซุปตาตัวแม่ที่ขยับไปไหนทำอะไรก็สร้างมูลค่าเช่นกันสำหรับอั้มพัชราภา ไชยเชื้อ การันตีด้วยผลงานการแสดงระดับตำนาน พรีเซนเตอร์โฆษณามากคุณภาพ พร้อมด้วยค่าตัวที่สูงริบเฉียดฟ้า ซึ่งล่าสุดเพจดัง มนุษย์ตุ๊ดเปิดสาเหตุที่ตัวแม่ยังคงอยู่ช่อง7พร้อมกันนี้ยังได้ระบุข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าช่อง7ยื้ออั้ม พัชราภาด้วยสัญญาแบรนด์แอมบาสเดอร์รายปีเกือบ 20 ล้านหน้าที่ขึ้นปกติปฏิทินทุกปี ไม่ต้องแสดงละครก็ได้ไม่ต้องมางานช่องไม่ว่าจะรายการสดรายการอัดงานทำบุญมีสิทธิเลือกพระเอกเองค่ายละครรวมถึงทีมงานผู้จัดแล้วแต่สะดวกใจห้ามไปออกรายการช่องอื่นออฟไลน์ออนไลน์ด้วยสัญญารายปีเฉียด 20 ล้านจ้างให้อยู่ประดับช่องสวยๆนี่คือสาเหตุที่ตัวแม่ไม่ไปไหนเพราะไม่มีที่ไหนให้สิทธิเท่านี้แล้วเป็นนางเอกที่อายุย่าง 45 แล้วไม่โดนถอนสัญญาตามนโยบายดาราอายุ 35 ปีช่องขอไม่ต่อสัญญา